วิธีเปิดการใช้งานข้อมูล GPS จาก แท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือที่เชื่อมต่อกับกล้อง Insta360 นะครับ ก่อนอื่น ก็ให้ทุกท่าน เชื่อมต่อโทรศัพท์เข้ากับ แอป Insta360 ก่อนนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็เข้ามาที่หน้านี้นะครับ จากนั้นก็ กดไปที่ จุด3จุดอยู่ที่มุมขวาบนนะครับ กดเปิด GPS นะครับ กดยืนยัน เป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับ นำกล้องไป ถ่ายแล้วครับถ่าย เลยครับแล้วโดยการที่ให้กดถ่าย ที่ ตัวแท็บเล็ตหรือตัว โทรศัพท์มือถือนะครับ ระหว่างที่ถ่ายนี้ก็ ระวังอย่าให้จอ ของโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตนี้ดับ ถ้าจอของ โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตดับ ข้อมูล GPS จะ จาก แท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือนี้จะไม่ส่งเข้าหาตัว ข้อมูลของกล้อง Insta นะครับ ตอนนี้หลังจาก พอเราถ่ายได้คลิปมาแล้ว ก็นำมา reframe เลยครับ ตามแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่ายังไม่มีข้อมูล GPS ขึ้นนะครับ ทุกครั้งก่อนที่จะเอาข้อมูล GPS ใส่ ที่คลิปนะครับ ก็จัดการ reframe ให้เรียบร้อยก่อน เพื่อความสะดวกนะครับ หลังจากทุกท่าน reframe คลิป ที่ถ่ายมาเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการนำข้อมูล GPS เข้ามาใช้นะครับให้แสดงข้อมูล GPS ที่คลิปนะครับ ก็กดเลือก คลิป ที่เราถ่ายมานะครับที่เรา reframe ไปเมื่อกี้นี้นะครับ กดเข้าไป ครับ จากนั้น เหมือนเดิมครับกดที่เครื่องหมาย ข้าวหลามตัดตรง ใต้เครื่องหมายรูปกรรไกรนะครับ เครื่องหมาย reframe เนี่ย จะขึ้นข้อมูลว่า ต้องการแก้ไข ให้แก้ไขต่อหรือเปล่าอย่างนั้นนะครับเราก็จะการ แก้ไขดำเนินการต่อนะครับ กดเข้าไป เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ให้กด ตรงมุมล่างซ้ายนะครับ ตรงที่เป็นเครื่องหมาย ลูกศรนะครับคล้ายๆลูกศรนะฮะ อยู่ล่างซ้ายไปหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ตรงนี้ ก็ให้ กดที่ เครื่องหมายสัญลักษณ์รูปกรรไกร เครื่องหมายการแก้ไขนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นก็มากดที่ สถิตินะครับ เมื่อกดที่สถิติคราวนี้ก็ จะเป็น เข้าสู่การ ข้อมูลของ GPS แล้วครับ ก็ให้ทุกท่าน เลือก ปรับ ได้ตามใจชอบเลยครับ ว่าต้องการ รูปแบบ การแสดง GPS ในรูปแบบไหนนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วก็ลองกด Play ดูนะครับ ก็จะมีข้อมูล GPS ขึ้นมาละ แค่นี้ครับ ไม่ยาก ที่ผมบอกว่าให้ทุกท่านรีเฟรมก่อนก็ หมายความว่า เมื่อเราระหว่างที่เรา แสดงข้อมูล GPS เนี่ย ทุกท่านจะไม่สามารถรีเฟรมได้เลยนะครับ เพราะว่า คลิปจะถูกล็อกไว้จาก การรีเฟรมตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับ อาจจะกลับไปแก้ไขที่หลังใหม่ก็ได้นะครับ คลิปก็สั้นๆแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ